ครับสวัสดีครับพี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรอีกคือเก่านะครับผมมื้อนี้เฮากลับมาอยู่ที่ ตลาดกลางนะครับพิบูลมังสาหารนะครับตลาดเทศบาลหนึ่งนะครับผม มาตลาดครับพี่น้องอย่าลืมแวะนะครับแวะกินกาแฟนะครับกาแฟบีบีครับผมไอบีบีกาแฟสดครับแก้วละเพียงแค่สิบบาทครับพี่น้องลูกค้าหลายๆเลยหุ่นอ่ะอุ้ยนั่งเต็มเลยครับพี่น้อง ลูกค้าหลายด้วยครับปกติแซ่บด้วยครับตอนนี้มันสวยแล้วครับพี่น้องลูกค้าก็เริ่มเมื่อแล้วนะครับบ่าวศักดิ์ศรีก็ซ้ำที่มาหอดก็สวยๆนะครับมื้อนี้ก็คือเก่าคือหลังครับพี่น้องที่มารายงานราคาพืชผักพืชผลทางการเกษตรเฮาแล้วก็ อ่านี่ครับมารายงานเกี่ยวกับราคาข้าวราคาน้ำเนาะว่าเป็นจังไดมื้อนี้ เดี๋ยวครับมาอุดหนุนอ้ายเพิ่นครับร้านบีบีครับผม อยู่หม่องเลาะห้องน้ำแล้วก็อันนี้เนาะครับเนาะติดกับสนามกีฬากลางเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องมื้อนี้ราคาข้าวครับ ราคาข้าวกะ โอ้ยบอกไปหลักกสิตนเกษตรกรเนาะครับมื้อนี้ พ่อค้าแม่ค้า ตั้งใจกันนะครับ ลงร่วมใจกันบอกยังไงซะครับลงแบบหัวภาพเลยครับพี่น้องมื้อนี้นะครับราคากลางนะครับราคากลางๆนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ครับพี่น้อง หลายๆโลงนะครับอยู่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย ครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ซื้อในราคาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนาะครับเนาะโอ้ยก็เป็นราคาที่น่าเห็นใจเกษตรกรลงจากมื้อวานนี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยลงเอาลงเอานะครับมื้ออื่นบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดอีกเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวลงมาที่ พันหนึ่ง ครับจาก หนึ่งพันห้าสิบ บาทข้าวเหนียวลง พันหนึ่ง ครับ แต่ว่าข้าวเจ้าก็ลงค่อนข้างจะหลายเติบเนาะครับเนาะแต่ว่ามีโรงหนึงครับที่ซื้อข้าวเหนียวในราคา พันสามร้อย ครับพี่น้องเฮงพาณิชย์เนาะครับเฮงพาณิชย์อยู่ดอนจิกครับพี่น้องซื้อสวนกระแสข้าวเหนียวซื้อ หนึ่งพันสามร้อย บาทเนาะครับพี่น้องเนาะโอ้ยครับพี่น้องลงกันคักพะโลบาทนี้เนาะ เอาจักสิว่าจังไดดอกราคาปาล์มเฮาก็ซ้ำเก่าครับพี่น้องเกรด A ที่ห้าบาทห้าสิบครับเกรด B ที่ ห้าบาทสามสิบแล้วก็ห้าบาทสิบสตางค์นะครับ ส่วนทางบ้านเฮาซื้อซ้ำเก่าครับผม สำหรับปาล์มน้ำมันครับสี่บาทแปดสิบสตางค์ครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็มีอ่าโรงที่ซื้อข้าวเจ้าสวนกระแสอยู่ด้วยครับวิทยาซื้อ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาทครับ อ่าทุกๆโรงก็สิซื้อซ้ำกันเบิดที่ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะครับเนาะนี่ก็เป็นราคาที่อยากฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเกษตรกรนะครับมื้อนี้เห็นรถเกี่ยวก็แล่นหันครับเห็นรถแก่ก็แล่นหันครับเพราะว่าราคาลงน้ำกลนเลยครับพี่น้องอุ้ยปุ๋ยก็แพงเนาะครับเขาก็แฮงมาลงนะครับพี่น้องเนาะ เขาลงให้มีผลกระทบหลายค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นพี่น้องเป็นแต่สิโตนเกษตรกรครับ ตอนนี้ไผเอาท่านกับท่านเด้อมื้ออื่นจังสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกบ่ฮู้ว่าเป็นจังไดอีกนะครับราคาสำหรับมื้ออื่นเนาะครับเนาะ ก็ถือว่านี่ครับวิสาหกิจชุมชนเฮานะครับอันแขมเฮานะครับก็ซื้อ พันห้าร้อย เนาะครับพี่น้องมื้อนี้ซื้อ พันห้าร้อย ตามราคามาตรฐานเนาะครับเนาะ ก็มีวิทยาบนอ่างศิลาซื้อ พันหกร้อย นอกจากนั้นก็ปรับราคาอยู่ที่ พันห้าร้อย เนาะครับเนาะ พันห้าร้อย ข้าวเหนียว หนึ่งพัน บาทครับข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวสดนะครับ หนึ่งพัน บาท แสนละ หนึ่งพัน มีอ่าของเฮงพาณิชย์ครับที่สวนกระแสขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับมีผู้สวนกระแสอยู่เด้อพี่น้องฝ้าวไปขายมื้อนี้รถแล่นหันขนาดครับพี่น้องย่านแต่มันลงน้ำก้น เพราะว่าลงจากมื้อวานนี่ลงอยู่แปดสิบบาทนะครับ ถือว่าค่อนข้างต่อแสนถือว่าหลายเติบเลยครับลงแปดสิบบาท ต่อตันลงประมาณ ห้าร้อย หกร้อยนะครับนี่ก็เป็นการลงเขาอยู่บ้านเฮาเนาะครับราคาตามกลไกตลาดเนาะครับพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเป็นผู้ กำหนดราคาเนาะเกษตรกรก็ เอาเป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับฝ่าวมาขายเด้อครับฝ่าวเกี่ยวรถเกี่ยวก็ทำเวลาแน่น้อยนึงครับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นเป็นตะลงอีกอยู่เด้เบิ่งจากราคาแนวนี้ครับมื้ออื่นเป็นตะลงอีก เขาแห่งอึดแห่งลงนะครับพี่น้องโอ้ยค่ารถเกี่ยวก็เพิ่มได้ครับไร่ละหกร้อยพุ่นเด้อคู่มื้อนี้ครับ เอาเป็นกำลังใจมีผลกระทบทุกคนนั่นแหละครับผู้ไอ้เพิ่นลงเขาลงน้ำอยู่นี่ก็มีผลกระทบคือกันเพราะว่า อ่าพอราคาถูกนะครับ คนมาขายก็หน่อยลงนะครับเนาะคนมาขายหน่อยลงผู้ลงเขานี่ลงเป็นตันเด้อครับ ที่เฮาเห็นกันอยู่นี่ที่เพิ่นพากันกวดเขาลงกันได้หลายคนนั่นคือเพิ่นมารับจ้างเป็นตันเนาะครับเนาะตอนนี้ เอาจักสิว่าจังไดกันต่อไปก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายครับเป็นกำลังใจให้ทั้ง คนลงเขามารับจ้างลงเขาแล้วก็เกษตรกรเนาะครับเนาะผู้ขายเขาขายน้ำนี่รถคันนี้ก็สิได้หลายเติมอยู่ครับมื้อนี้ครับ ครับลงแต่เช้าครับ ครับแล้วลงเขาแล้วก็เตรียมโตตัวเนาะครับเนาะบาดนี้เนาะอ้ามาบัดตานี่นะครับบ่าวศักดิ์ศรีสิพามาชมพืชผักเบิ่งสักหน่อยเนาะครับเนาะ เอาละครับบัดนี้เฮามาต่อกันด้วยราคาพืชผักเนาะครับพี่น้องเนาะ ราคาพืชผักสิเป็นจังไดแหน่ขึ้นซ้ายครับพี่น้องร้อยยี่สิบบาทครับลงเด้อครับเด้อหอมหอมครับหอมราคาดีขึ้นอีกแล้วครับพี่น้องโลร้อยแปดสิบบาทครับพี่น้องแย่งกันแปะตายครับในส่วนของหอมผักซี่นะครับผักซี่ร้อยยี่สิบครับลงค่อนข้างหลายเนาะครับผักซี่เนาะ บักฮวงครับมะละกอครับผมร้อยหกสิบครับ บักฮวงยาวบักฮวงบ้านเฮาร้อยเศร้านะครับร้อยหกสิบมันเป็นดำเนินนะครับพี่น้อง ผักกาดขาวครับพี่น้องร้อยสี่สิบนะครับผมกะหล่ำ ร้อยเศร้าครับพี่น้องโอ้ยจะเป็นพอสื่อครับเนาะครับกะหล่ำเนาะครับเนาะบักเขือครับพี่น้องลดลงครับพี่น้องเหลือสองร้อยแปดสิบครับผมขนาดก็ลดเนาะครับเนาะ สองร้อยเศร้าครับพี่น้อง บักเขือเทศกับราคาคงเดิมครับพี่น้องที่ราคาโลละสามสิบบาทเนาะครับเนาะหาโลร้อยเพิ่นว่าครับเจนางครับเจนางจัดให้ผู้ใดสิซื้อไปเป็นจำนวนมากนะครับกลับมาซื้อได้ที่ร้านเจนางนะครับร้านเจนางร้านเสียพันนะครับอยู่ อ่าตรงร้านเกษตรนะครับเทศบาลหนึ่งอำเภอพิบูลมังสาหารเนาะครับบักพริกครับพี่น้องเป็นจังไดคงที่ครับแปดสิบถึงเก้าสิบบาทครับพี่น้องพริกแดงบักถั่วสี่สิบบาทครับ ราคาส่งเจนางส่งอยู่สามสิบห้าครับสามโลร้อยว่าซั่นครับอู้จะเป็นพ่อสื่อของเราครับเนาะครับเนาะ สำหรับเหมือนราคาบักถั่วครับบักแตงครับพี่น้องลดลงนะครับพี่น้องลดลงจากอาทิตย์ก่อนนี่หลายแห่งครับ อยู่ที่ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบเนาะครับขึ้นอยู่กับว่าเป็นบักแตงมาจากตลาดหรือว่าเป็นบักแตงสวนส่วนมากร้านนี้ใส่บักแตงสวนนะครับบักแตงสวนสิงามเลยครับพี่น้องบักแตงสวนคือเก็บแล้วเอาไปส่งเลยบ่ได้เข้าตลาดเจริญศรีเนาะครับเนาะ หัวสิงไข่ก็มีครับพี่น้องถุงละเจ็ดสิบบาทห้าโลนะครับเนาะ นี่ก็เป็นการขายการขายของตลาดพิมูลของเฮานะครับเนาะร้านเจนางนะครับเจนางเสียพันนะครับก็มีร้านอื่นๆอีกมากมายครับ แต่ว่าร้านนี้เพิ่นสิของหลายเป็นพิเศษนะครับบ่าวศักดิ์ศรีก็สิมาถามราคาเพิ่นเพิ่นขายดีแฮงครับร้านนี้ครับเป็นร้านที่ลูกค้าแวะเวียนเข้ามาคือจังพี่น้องเห็นนั่นแหละครับลูกน้องเอ่อลูกค้าครับก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเนาะมีให้เลือกซื้อ บักฟักบักแฟงนี่ยังพวกนี้มีเบิดนะครับเนาะอยู่ในร้านของเพิ่น ซื้อร้านเดียวครับเบ็ดเซ็ตครับเพิ่นมีบริการอ่ารถขนส่งนำด้วยครับพี่น้องจอดอยู่ไสเพิ่นก็สิเข็นไปส่งนะครับสั่งสั่งไว้จ่ายเงินแล้วก็ ให้เพิ่นเข็นไปส่งนะครับ ช่วงนี้เจนางกับเสียพันธุ์นี่ก็สิค่อนข้างจะเมื่อยแน่นะครับเพราะว่าลูกค้าลุ่มนะครับลูกค้าเขาดีเป็นร้านที่เอาของสดของสวนมานะครับนี่นี่บ่าวศักดิ์ศรีกับไทยให้เบิ่งแบบไกลๆเลยเนาะครับเนาะ ผักไก่สิเบิดแล้วเด้ครับนี่ผักอยู่ในกองบ่มีแล้วเนาะครับเนาะผักอยู่ในกองค่อนข้างที่จะเบิดแล้ว นะครับตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งโมงครับหนึ่งโมง เริ่มเบิดไปเนาะครับเนาะเริ่มเบิดไป จักหน่อยเพิ่นก็เมื่อเด้นี่ครับตัวนี้มีคนเหมาแล้วครับบ่าวศักดิ์ศรีจับขึ้นมาซื่อๆครับเหมาเบิดแล้วครับ ขายของสดของสวนนะครับเนาะ แนวอื่น ผู้ใดสีสั่งก็สั่งได้นะครับชื่อนางวสันต์ครับเฟซเพิ่นเนาะครับเนาะชื่อนางวสันต์ก็ลองสั่งเข้ามาในเฟซใน TikTok เพิ่นก็เฮ็ดเนาะครับเนาะขายทั้ง TikTok ขายทั้งเฟซขายหน้าร้านอยู่นี่แหละครับ นี่ครับเสียพันธุ์ครับผมเสียพันธุ์กับเจนางเนาะครับเนาะเป็นขายของสดนะครับอยู่ตลาดพิบูลเฮานะครับเนาะบ่าวศักดิ์ศรีก็สิได้มาขอขอความกรุณาจากเพิ่นนั่นละเพิ่นให้ข้อมูลในเรื่องของราคาถือว่าราคาเป็นกันเองครับพี่น้องราคาเป็นกันเองครับซื้อหลายรถได้ครับมาคุยกันครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ก็สมมาภาควรนั่นล่ะเนาะครับพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ